จำเป็นไหมที่จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียน
จำเป็นมาก
อ้าวพูดพร้อมกันเลยจำเป็นมากทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าเราลองคิดดูว่าวันหนึ่งเนี่ยนักเรียนอยู่กับครูมากกว่าอยู่กับพ่อแม่ซะอีก แล้วปีหนึ่ง สิบปียี่สิบปีกว่าเราจะเรียนจบเวลาที่เราอยู่กับครูกับพ่อแม่แตกต่างกันมากเลย ฉะนั้นการที่ครูเป็นต้นแบบที่ดี เด็กก็จะซึมซาบเหมือนกับฟองน้ำค่ะถึงแม้เราจะไม่รู้สึกตัวแต่ว่ามันจะดูดซึมทุกวันทุกวันถ้าเราเจอคนใจดีใจเย็นเราก็จะใจเย็นรู้สึกว่า คืออาจารย์เนี่ยทำให้เราเห็นทุกวันทุกวันเราต้องพบอาจารย์ทุกวันหนูแน่ใจว่าบางคนจะต้องเจออาจารย์มากกว่าพ่อแม่ซะอีก
ก็หมายความว่าถ้าครูบอกว่าให้เด็กค้นคว้านะ ต้องช่วยตัวเองศึกษา ครูต้องค้นด้วย
ใช่ค่ะครูต้องทำด้วยถ้าครูสั่งอะค่ะ
มากกว่าเด็กด้วยครับ
โอ้ถึงจะเป็นตัวอย่าง
ถ้าครูสั่งแล้วว่าให้ไปค้นหนังสือในห้องสมุดแต่ว่าครูยังนั่งอยู่ในห้องเรียนเนี่ยหนูก็จะคิดว่า อ้าวทำไมอาจารย์ไม่มากับเราด้วยเพราะว่า อาจารย์จะต้องเป็นผู้นำเราแล้วก็เป็นผู้ที่ฟังเราด้วย
แต่ถ้าหนูรู้ว่าครูคนนั้นค้นแล้วแล้วรู้แล้วแต่ว่าให้เราลองถ้าอย่างนั้นอย่างนั้นรับได้
ค่ะอย่างนั้นก็รับได้แต่ว่าอาจารย์จะต้องให้ให้นักเรียนเห็นหน้าบ้างอะค่ะ ก็คือมาอยู่ให้เห็นหน้า หรือว่ามาเป็นที่ปรึกษาเพราะว่าหนูมั่นใจว่าทุกคนต้องมีปัญหาแน่นอน
อาจารย์ครับถ้าอย่างนี้เนี่ยฟังอย่างนี้การเรียนการสอนที่ให้เด็กเป็นศูนย์กลางที่พูดกันถึงเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่ง่ายคืออยู่ดีก็ส่งให้เด็กไปค้นเอาเองไม่ใช่อย่างนั้นก็เป็นเขาบอกแล้วว่าเขาต้องเห็นว่าครูคนนั้นเป็นต้นแบบที่ดี
ค่ะ
รู้จักค้นคว้าเขาจึงอยากจะค้นคว้า
ค่ะอันนี้เป็นความจริงเลยค่ะก็บอกว่าในลักษณะที่เป็นเด็กเป็นศูนย์กลางคุณอาจจะเข้าใจว่าสั่งงานเด็กไปแล้วจบไม่ใช่ค่ะในสำหรับส่วนตัวเองเนี่ยอย่างที่เด็กพูดเนี่ยค่ะคือสิ่งที่ทำในทางจริงว่าสมมติว่าเรื่องที่จะสอนหรือเรื่องที่เด็กให้ค้นเนี่ยครูจะต้องมีข้อมูลมากกว่านะคะอย่างยกตัวอย่างเช่นเทอมที่แล้วสอนเรื่อง จี เอ็ม โอ จะเป็นคนเอาตัดข่าวจากหนังสือพิมพ์มาแล้วบอกให้ไปอ่านอ่านเสร็จแล้วโดยที่ว่าเรารู้ว่าต้องการให้เขาเริ่มค้นคว้าจากหนังสือพิมพ์หลากหลายแล้วก็เอามาให้เขาทำตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แล้วเราจะต้องรู้ข้อมูลหลังจากนั้นพอเรียนจบเรื่องนี้เด็กก็จะได้ประมวลเป็น concept ที่เป็นเรื่องของพันธุวิศวกรรมเรารู้ก่อนนั่นเราเตรียมตัวแล้วเราก็เตรียมที่จะเขียนกิจกรรมให้เด็กเพราะในภาวะที่ทำที่เด็กเป็นศูนย์กลางเนี่ยครูจะต้องทำทุกอย่างที่เด็กพูดมาก่อน และในขณะเดียวกันที่เด็กบอกว่ารู้สึกอ้างว้างนั้นจริงค่ะเพราะทุกวันนี้เด็กจะมาถามว่าสมมติสั่งงานนี้ไปอันนี้ค้นไม่พบจะไปที่ไหนอย่างเช่นกำลังให้ทำเรื่องเอ่อเราจะแบ่งนะคะเรื่องสัตว์ตอนนี้จะเป็นเรื่องสัตว์ที่มันรู้จักยากเช่นควายไทยช้างไทยปลาปลากัดไทยที่จะจัดนิทรรศการเทอมหน้าจะต้องบอกเด็กนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนควรจะไปค้นว่าจะต้องไปค้นที่จากมหาวิทยาลัยเกษตรหนังสือสารคดีนะคะหรือพยูนอย่างเงี้ยถ้าหาไม่ได้ทำยังไงก็ปล่อยให้เขาค้นไปก่อนแต่เรามีข้อมูลอยู่ที่ตัวเราแล้ว จนสุดท้ายถ้าเด็กไม่ได้จริงๆล่ะค่ะเราจะเป็นคนที่เอาข้อมูลเหล่านี้ไปแต่ไม่ได้ให้เด็กบอกว่าการทำรายงานนั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปลอกเข้ามาทั้งหมดจะต้องเอารายงานที่ทำในเรื่องนั้นให้มา cover กับในบทเรียนเช่นตอนนี้สอนเรื่องสัตว์มีการย่อยอาหารอย่างไรมีระบบหายใจอย่างไรระบบการลำเลียงอย่างไรบอกให้ได้นะว่าช้างไทยมีอย่างไรเด็กไปค้นมานะคะเขาบอกว่าช้างไทยเนี่ยมีหัวใจสี่ห้องเวลามันสร้างมันขึ้นสร้างขึ้นมาจากด้านเอเพ็กซ์มาก่อนและจนครบมาชนกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความรู้อย่างนั้นล่ะค่ะบางทีเราบอกว่าเราไม่รู้แต่เราก็เรียนรู้จากเด็กอันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูกับนักเรียนค่ะ
ที่น้องสองคนพูดพร้อมกันเลยเรื่องครูเนี่ย ที่อาจารย์ถามว่าเป็นต้นแบบสำคัญไหมพูดเหมือนกันเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันมันตรงแน่เพราะว่าเด็กเนี่ยจะเชื่อที่ครูทำมากกว่าเชื่อที่ครูพูด
อืม
นะครับเป็น role model ที่เราเรียกกันนะครับและโดยเฉพาะการเรียนที่ที่ท่านคุณครูพูดในเรื่องของ เด็กเป็นศูนย์กลางเนี่ยแน่นอนครูจะต้องเหนื่อยขึ้นต้องเตรียมการสอนแต่ผมว่าจุดหนึ่งเนี่ย ตอนเริ่มต้นเนี่ยถ้าครูสร้างศรัทธาให้เด็กเห็น นะครับหลังจากนั้นเนี่ยครูอาจจะไม่ต้องรู้ทุกเรื่อง นะครับแต่ว่าแต่ว่าเด็กจะเชื่อแล้วว่าครูเนี่ยเป็นผู้นำตอนนี้ครูจะเปลี่ยนบทจากผู้ปกครองเป็นผู้นำนะครับเหมือนกันในบริษัททั่วๆไปที่จะเปลี่ยนจาก management เป็น leader concept และหลักการเนี่ย จะเป็นลักษณะเดียวกันแต่ที่ผม
เพราะว่าเป็นผู้นำและผู้เอื้ออำนวยให้เขาไปหาความรู้ด้วยตัวเขาเองได้
ใช่ ใช่ ใช่
ไม่ใช่ว่ามาเอาจากครู
ใช่แต่ก่อนจะเป็นผู้นำได้ต้องได้ใจเขาก่อน
ได้ใจเขาก่อน
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือการเป็นต้นแบบนั่นเอง
อืม